ตึกแถวนะคะแล้วมันยังเป็นอันตรายอยู่ค่ะเขาก็ห้ามประชาชนเข้าใกล้ในรัศมี100 เมตรจากจุดดินสไลด์ค่ะส่วนต่อมาที่ต้องระวังค่ะพี่เสกอาจารย์ก็คือเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะอย่างที่เรารู้กันค่ะช่วงนี้มันจะมีฝนตกถ้าฝนตกลงมาเนี่ยก็จะทำให้เกิดการชะล้างดินทำให้ดินสไลด์มากขึ้นค่ะ การทำงานนะคะก่อนหน้านี้ค่ะทางการไฟฟ้าแล้วก็ประปานะคะก็ได้ทำการตัดน้ำไฟในบริเวณนี้แล้วค่ะรวมถึงทางรฟม.เนี่ยก็เร่งอุดอุโมงค์เพื่อไม่ให้ดินสไลด์เพิ่มเติมด้วยนะคะรวมถึงทางกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะก็ได้ร่วมกับทางกทม.เข้าประเมินความปลอดภัยของอาคารด้วยนะคะ ส่วนความเสียหายทั้งหมดค่ะทางรฟม.เนี่ยจะเป็นผู้รวบรวมข้อมูลและตรวจสอบสาเหตุค่ะพร้อมกับ ถ้าเห็นทั้งวันเลยนะคะจากการที่ทีมงานอยู่ทั้งวันเนี่ยก็จะมีทางวิศวกรรมสถานสภาวิศวกรนะคะกรมโยธาธิการและผังเมืองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ามาร่วมวิเคราะห์หาสาเหตุโดยละเอียดด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนะคะ ส่วนก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกนะคะว่ามีเหตุระทึกมากนะคะซึ่ง ในช่วงที่เราได้ทำข่าวอยู่ก่อนหน้านี้นะคะช่วงตอนประมาณ เที่ยงเที่ยงเนาะเที่ยงเที่ยงก็เกิดเหตุดินสไลด์เพิ่มเติมค่ะพี่เสกอาจารย์ ดินสไลด์เพิ่มเติมเนี่ยดึงเอาเสาไฟฟ้านะคะล้มแล้วในช่วงบริเวณที่อยู่ห่างออกมาเนี่ยทางทีมงานทีมนักข่าวผู้สื่อข่าวทั้งหมดเนี่ยยืนกันอยู่บริเวณนั้นนะคะต่างก็แบบต้องวิ่งวิ่งหนีกันอลหม่านเลยนะคะ ส่วนก่อนหน้านี้ค่ะจะมีการโรยตัวของทางเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อไปยกรถที่อยู่ในหลุมยุบอะค่ะถ้าเราจะเห็นก็คือต้องบอกนะคะว่าหลุมนี้เนี่ย ลึก 50 เมตรนะคะทุกคนลึกมากเลยนะคะทางเจ้าหน้าที่2คนค่ะก็ทำการโรยตัวลงไปนะคะเพื่อที่จะไปดูว่าสามารถยกรถได้ไหมแต่ก็เกิดเหตุดินสไลด์ค่ะทำให้ ภารกิจนะคะต้องหยุดลงก่อนแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดการบาดเจ็บเล็กน้อย1คนค่ะ
ครับน้องการฮะเห็นบอกว่าใน
และนี่คือ
น้องการฮะเห็นบอกว่าในพื้นที่ใกล้เคียงมีการ
ค่ะ
ขอให้คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยออกไปอยู่ยังพื้นที่ปลอดภัยอันนี้ เขากำหนดไหมครับว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยทางกทมกำหนดไว้ให้ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ทางกทม.ตอนนี้นะคะก็จะมีจุดที่สำหรับให้คนที่อยู่นะคะอยู่เป็นบริเวณโดยรอบแต่ว่ารัศมี100 เมตรเนี่ยห้ามเข้าโดยเด็ดขาดค่ะแม้กระทั่งตัวของเจ้าหน้าที่เองที่ไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ห้ามเข้าเช่นเดียวกันค่ะ
เอาละครับขอบคุณ
นะฮะ อ๋อ
ค่ะ
น้องการนะฮะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองทีมงานกันด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะอาจารย์
ขอบคุณครับ โอ้โหเป็นถนนเส้นใหญ่นะพี่เสกไม่แน่ใจว่าจะสามารถคืนพื้นที่จราจรได้เมื่อไหร่
ได้เห็น ผมว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้ละ
สัปดาห์นี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
จะถึงเดือนหรือเปล่านี่แหละอาจารย์
ครับผม
ภาวนาให้เสร็จก่อนโรงเรียนเปิด
ครับ